สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับอ๋อย ชาแนล นะคะ ตอนนี้กำลังตัดแต่งกิ่ง <coughs> กิ่ง ตัดแต่งกิ่งต้นไม้นะคะ ต้นมะเฟืองนะคะ จากผู้เชี่ยวชาญในการตัดแต่งกิ่งนะคะ อันนี้ซื้อตัวไว้เลยนะคะ เพราะว่าเขาจะตัดแต่งกิ่งได้ดีมากเลยค่ะ เดี๋ยวรอชมผลงานกันนะคะ ท่านผู้ชมก็จะเห็นคร่าวๆแล้วนะคะว่ารูปร่างมันจะออกมาเป็นยังไงนะคะ
การตัดแต่ง
การตัดแต่งกิ่งนะคะ เนี่ยค่ะ กิ่งมากองอยู่ข้างล่างเต็มเลยค่ะ มิติใหม่แห่งการตัดกิ่งค่ะ ตัดแต่งกิ่งได้ อุ้ยแม่ <laughs> ค่อยเกือบลม <laughs> นะคะ มุมสูงของเรา ถ้าไม่ตัวเบาจริงๆ ทำไม่ได้นะคะ บอกก่อนเลย
ต้องมีวิชาตัวเบาด้วยครับ
ถึงน้ำหนักจะไม่เบาแต่
มี
<laughs> แต่สามารถตัดแต่งกิ่งได้ <laughs> ต้นไม่สูงนะคะ เนี่ยค่ะ อันตอนนี้ก็ใกล้เสร็จแล้วนะคะ ตัดแป๊บเดียวค่ะ เชี่ยวชาญจริงๆเลยนะคะ ฝีมือคือสุดยอดมากๆค่ะ ต้องซื้อตัวไว้เลยนะคะ โดยช่างผู้เชี่ยวชาญและชำนาญการนะคะ เขาสามารถเอาออกทุก ทุกซอกทุกมุมนะ เลยนี่สุดยอดจริงๆเลยค่ะ แป๊บเดียวลงมากองอยู่กับพื้นเต็มไปหมดเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมัดไปทิ้งขยะท้ายซอยนะคะ ใกล้เสร็จแล้วนะคะตอนนี้จริงๆมะเฟืองต้นนี้เหมือนเป็นมะเฟืองสามฤดูเลยก็ว่าได้นะคะ คือถ้าไม่ตัดนะคะ คุณก็จะได้กวาดใบทุกวันนะคะ ตัดกิ่งหรือตัดตอนก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ ดู
แต่งกิ่งอยู่
ตัดกิ่งหรือตัดตอนก็ไม่ทราบนะคะ ดูซะก่อน ตอนนี้เริ่ม เริ่มเห็นแต่ตอแล้วนะคะ มันกำลังกำลังเริ่มเริ่มจะมีดอกแล้วนะคะ
ดู ดูแล้วถ้าจะไม่เหมือนตัดกิ่ง น่าจะเป็นตัด
อันนี้คือดอกมะเฟืองนะคะ ถ้าไม่ตัดนะคะ แป๊บเดียวเท่านั้นแหละค่ะ ตอนเขามี มีลูกนะคะ คือดกมากเลยนะคะ เดี๋ยวจะเอาไว้ให้ดูท้ายคลิปนะคะ ตอนนี้ใกล้เสร็จแล้วนะคะ แป๊บเดียวนะคะ ใช้เวลาแค่ ไม่ถึงห้านาทีนะคะ เสร็จ สวยงามมากนะคะตอนนี้ เหมือนพิพิธภัณฑ์อะไรบางอย่าง <laughs> สุดยอดจริงๆค่ะ ฝีมือสุดยอดมากๆเลยนะคะ ฝีมือเขาดีมากเลยค่ะ โล่งเลยนะคะ ตัด ตัดเสร็จก็โล่งเลยค่ะ เหลือหนึ่งก้าน เย้ เสร็จแล้วค่ะ สวยไหมคะ ท่านผู้ชมว่าสวยไหมคะ ต้องฝีมือจริงๆนะคะ ถึงจะตัดออกมาตัดแต่งกิ่งออกมาได้แบบนี้นะคะ ต้องฝีมือจริงๆค่ะ บอกก่อนนะคะ ถ้าไม่ชำนาญทำไม่ได้นะคะ ตัดแบบนี้ค่ะ
อ่ะ
<laughs> ใช้เวลาไม่ถึงห้านาทีนะคะ
เรียบร้อย
<laughs> ขอบคุณที่ติดตามรับชม
แจ๋วไหมครับผมแจ๋วไหม
อ๋อย ชาแนล นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ